ลินเนี่ยนะ โอ้ ไอคิวกับไอลินนะ บ้านใหญ่กำลังเปลี่ยนปก อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวไปแอบดู โอ้ย ลมบนเธออะช่วยอย่างดีเลย มันวันไหน วันไหนถ้าเขาไม่ดันก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเขาก็มา ไปทำคลิปเนี่ย ยายน้องเธออะทำคลิปแหละ เธอนั่นแหละ ทุ่งท่องนาเธอนั่นแหละ บอกไว้ เขาก็หายตรงนั้นอะ บอกตรง อย่างฉันอะ ชุดพื้นเมืองไง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เมื่อวานไลฟ์สดที่บ้านเล็กอะ ไม่มีใครเลยอะ ไม่มีใครเลย เขาก็เข้าไปแค่ไม่ถึงพันอะ ประมาณว่า เออ เขาไม่ชอบมั้ง สำนักงานเรานู่น ถ้าสำนักงานที่ว่าเป็นล้านนา สำนักงานเล็กฉันอะ เออ นั่นพอคนจะดูว่า แต่สำนักงานใหญ่มันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็ทั่วๆ ไปสำนักงานอะเนาะ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยจัดตรงนั้นอะ จัดตรงนั้นอะ ก็คือมีเฉพาะกลุ่มเราอะ มันเป็นวันเสาร์เนาะ พนักงานเขาก็มาแค่นั้นแหละ ก็โอเคแล้วแหละ มันก็ไม่ได้ไง มันไม่มีล้านนาไง เมื่อวานนี้ก็มีเฉพาะกลุ่มที่ว่าไปปักผ้าต้อนรับแขก เมื่อวานนี้ไม้กวาดขายดีมากหมดเลยนะ ทุกอย่างเขาอุดหนุน แต่ตอนนี้เขาจะเอาหนังสือมาจะเชิญพวกฉันเอาไปเป็นวิทยากรอะ ขยะของเขาก็คือขวดนั่นแหละ เขาจะไปทำ เขาจะไปต่อยอดกันตรงนั้นแหละ แล้วพวกเราก็ยินดีจะไป อบจ. มันน่าจะเป็นเพชรบูรณ์ เอ้ย เพชรบุรีอะนะ โอเคค่ะ โอเคจ้า เข้าใจจ้าเพื่อน ไอริน ไอรินชาแนล ไอรินชาแนลก็ 35 โอ้ยนะ 35 แล้วอีกบ้านหนึ่งอะไรนะ อีกบ้านหนึ่งจำไม่ได้เว้ย เสื้อสีชมพู ยายน้องไอริน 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 ไอรินกับไอคิว โอ้ย มันใกล้เคียงกันเนาะ แล้วอีคิวอีกอะ อีคิวอีกคนหนึ่งเหรอ เอ้า อันนี้ก็ไอ มันมีอีคิวสองใช่ไหม บ้านหลักกับบ้านรองใช่ไหมล่ะ โอ้ โอเคนะจ๊ะ ขอบใจมากจ้ะเพื่อน ขอบใจมากๆ เลย ยินดีต้อนรับเลย ฉันก็จะเอานี่แหละประเพณีไอ้ดนตรีล้านนานะ ปรับประยุกต์ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นชุดวัยรุ่นของทางเหนือนะคะ จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ อีกไม่กี่วันพวกเราก็จะได้แต่งชุดอย่างนี้แหละ ที่เอามาโชว์นี่แหละ ทุกวันเลยนะ เขาให้ใส่ทุกวันนะ แต่วันศุกร์ใส่ประจำอยู่แล้วแหละ มันถึงได้มีหลาก มีเยอะมากประมาณเนี้ย เยอะมากๆ บอกตรง เยอะมาก เยอะที่สุดประมาณเนี้ย เราไม่ได้ขึ้นได้ขายนะคะ แต่ถ้าใครสนใจก็เขาทำที่ป่าซางเนาะ ที่ป่าซางนะ อย่างเสื้อป่าซาง ป่าซาง ผ้าถุงก็ป่าซางนะ แต่ที่ของเราจะมีสันป่าตองมี แล้วก็ อำเภอแม่แจ่มเนาะจังหวัดเชียงใหม่ก็มีนะสันป่าตองสันป่าตอง สันป่าตองแม่แจ่มแล้วอะไรอีกนะไตลื้อไตยองอ่ะมันมีเยอะของกะเหรี่ยงของอะไรนะเยอะแยะนะมันมีเผ่าพันธุ์เยอะแยะเนาะ โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ ทุกกำลังใจเลยเด้อ ขอบคุณค่ะแอดลุงพรไพศาลสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้ามาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะเลิฟเก้านี่แหละไม่มีเยอะหรอกแต่ลงบนมาเยี่ยมแล้วไปละประมาณเนี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะอันซาสาลูกแมวเฉาก๊วยสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะไปหรือยังเนาะ แอดพรไพศาลก็ไปให้ทุกร่างแอดพรไพศาลเดี๋ยวจะ52เนาะเอ้า บ้านหลังนี้ยังไม่ให้แอดพรไพศาลเลยอะได้ขนมหนึ่งห่อนะตอนนี้ได้ขนมแล้วหนึ่งห่อนะคะไปแล้ว ขอบคุณค่ะ โอ้ยยกเลิกแล้วก็ไปกดติดตามทั้งหมดประมาณนี้กดติดตามทั้งหมดเอ้างง นี่ไง ถ้าเราไปซ้ำเนี่ยเราจะกดทั้งหมดรวมทั้งหมดงั้นมันไม่หลุดเนาะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ36 37แล้ว โอ้ยได้ขนมอีกแล้วอยู่เฉยๆนะมารับขนมไปหนึ่งห่อแล้วนะคะ ฝากดูคลิปด้วยเด้อแอดพรไพศาลฝากดูคลิปบ้านเล็กด้วยเด้อยังไม่ได้กรอกนะเย็นนี้ว่าจะกรอก <laughs> นั่นไงยังอยู่ยังอยู่โอเคค่ะยังอยู่ค่ะ แอดพรไพศาลทักทายแล้วนะคะแอดพรไพศาลขนมเยอะมากนะ เอาไปจัดไปจะเผาเรื่องอะไรเผาเลยเด้อมีทุกอย่างอ่ะเอาเลยเผาเลยเป็นคอนเทนต์ ที่หยอกหยอกอ่ะที่ว่าเราว่าพูดเผาๆมันเป็นคอนเทนต์ของเราไงไปสร้างสีสันให้ในห้อง ใครอย่าลืมว่าเผานี่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคือเราพวกเราอ่ะ